เรียนท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้านางพรพิมลแก้วแดง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ระดับปฐมวัย โรงเรียนเทศบาล1วัดแก่นเหล็ก รัตนกรัตอนุสรณ์สังกัดเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่3/1โรงเรียนเทศบาล1วัดแก่นเหล็ก รัตนกรัตอนุสรณ์สังกัดเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ การจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย หรือการจัดการศึกษาสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 3 ถึง 6 ปี เป็นการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความสำคัญระดับหนึ่ง เป็นการจัดการศึกษาในลักษณะการอบรมเลี้ยงดู ให้การศึกษาและพัฒนาการทุกด้าน ทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา สังคม ให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ดังนั้นการจัดประสบการณ์ให้แก่นักเรียนระดับปฐมวัย ควรพัฒนาอย่างครบถ้วน ทั้งทางด้านพัฒนาการ ทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ และสติปัญญา ควรพัฒนาเด็กโดยองค์รวม ผ่านการเล่น และกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย จึงเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่ายิ่ง เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ อนาคตของชาติจะเดินไปทิศทางไหน ก็ขึ้นอยู่กับการพัฒนาคุณภาพของเด็ก คณิตศาสตร์เป็นวิชาพื้นฐานของการเรียนวิชาต่างๆ เด็กที่จะเรียนวิชาอื่นได้ดีนั้น ต้องมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ทั้งความเข้าใจและทักษะการคิดคำนวณ คณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เมื่อสังเกตดูจะเห็นว่าคณิตศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรา การดำเนินกิจกรรมใดๆก็ตาม มักจะมีคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบสิ่งของ การนับจำนวน ตัวเลข การซื้อขายของ การเดินทาง การบอกเวลา การฝึกทักษะเบื้องต้นในการคำนวณ โดยสร้างเสริมประสบการณ์ให้แก่นักเรียนระดับปฐมวัย ในการเปรียบเทียบรูปทรงต่างๆ บอกความแตกต่างของขนาด น้ำหนัก ระยะเวลา จำนวนของสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเด็ก สามารถแยกหมวดหมู่ เรียงลำดับใหญ่เล็ก หรือสูงต่ำ ทักษะเหล่านี้จะช่วยให้เด็กพร้อมที่จะคิดคำนวณในขั้นตอนต่อไป และทักษะพื้นฐานของคณิตศาสตร์สามารถสอดแทรกได้ในทุกกิจกรรม การพัฒนาเด็กที่เป็นอนาคตของชาติ ก็จะต้องเริ่มจากการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญ นักเรียนระดับชั้นปฐมวัย เป็นวัยเริ่มต้นแห่งการเรียนรู้ มีความอยากรู้อยากเห็น ช่างสังเกต ชอบสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว คณิตศาสตร์สามารถพัฒนาและส่งเสริมให้เด็กเข้าใจธรรมชาติสิ่งต่างๆรอบตัว การที่เด็กมีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ มีเจตคติที่ดีต่อคณิตศาสตร์ ไม่เพียงส่งผลให้เด็กประสบความสำเร็จในการเรียนรู้คณิตศาสตร์เท่านั้น แต่จะส่งผลต่อการเรียนรู้ในศาสตร์อื่นๆ คณิตศาสตร์จึงมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้และมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เด็กเรียนรู้ได้ตั้งแต่ก่อนเข้าสู่ระบบโรงเรียน ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การเลือกของเล่น การนับของเล่น การแบ่งของให้เพื่อน โดยผู้ใหญ่นับ 1 2 3 และให้เด็กนับตาม เด็กจะเรียนรู้การนับโดยไม่รู้ตัว ประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้เป็นพื้นฐานหรือว่าทักษะเบื้องต้น ดังนั้นการจัดประสบการณ์เพื่อส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ให้แก่นักเรียนระดับประถมวัย หรือขอบข่ายของหลักสูตรเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็ก เนื้อหาสาระการเรียนรู้ เด็กควรจะเรียนรู้เป็นเพียงทักษะคณิตศาสตร์พื้นฐานเท่านั้น ยังไม่นำไปสู่การคิดคำนวณอย่างเป็นแบบแผน ขอบข่ายหลักสูตรคณิตศาสตร์ ประกอบด้วยการสังเกต จำแนก จับคู่ เปรียบเทียบตัวเลข จำนวนมิติสัมพันธ์ ปริมาณ เวลา การรู้ความหมายเพิ่มลด การจัดการเรียนการสอน ซึ่งสาระการเรียนรู้เหล่านี้ผู้สอนควรบูรณาการ เชื่อมโยงสัมพันธ์กับวิชาอื่นๆได้ ทั้งนี้จุดหมายเพื่อพัฒนาเด็กให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพต่อประเทศชาติต่อไป ดังนั้นครูและผู้ปกครองจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของคณิตศาสตร์ว่าในการเล่นการพูดคุยกับเด็กนั้น มักจะมีเรื่องคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ เช่น การใช้เวลา การใช้เวลาเรียงลำดับสิ่งที่ควรทำก่อนหลัง โดยทั่วไปการสอนคณิตศาสตร์สำหรับเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมวัยนั้น จะมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาความคิดรวบยอดเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เช่น การบวกหรือการเพิ่ม การลบหรือการลด เพื่อให้นักเรียนระดับชั้นประถมวัย รู้จักให้เด็กได้กระบวนการคิดในการหาคำตอบ เพื่อให้นักเรียนระดับชั้นประถมวัยมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เช่น รู้จักและเข้าใจคำศัพท์ และสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ขั้นต้น เพื่อให้เด็กฝึกฝนทักษะคณิตศาสตร์พื้นฐาน เช่น การนับ การวัด การจับคู่ การจัดประเภท และการจัดลำดับ เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้ค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวเอง และส่งเสริมให้เด็กมีความรู้และอยากค้นคว้าทดลอง การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย ควรจัดให้อยู่ในรูปแบบกิจกรรมผ่านการเล่น เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้ผ่านสื่อที่เป็นรูปธรรมสู่นามธรรม เด็กมีโอกาสสังเกต สัมผัส สำรวจค้นคว้า ทดลองหาเหตุผล และได้รู้จักการแก้ปัญหาด้วยตัวเองสำหรับเด็กปฐมวัย การจัดสื่อและกิจกรรม ควรเริ่มจากรูปธรรมไปสู่นามธรรม ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง สร้างความเข้าใจและรู้ความหมายมากกว่าการจำ รวมทั้งการจัดกิจกรรมให้เกิดความสนุกสนาน และได้รับความรู้ไปด้วย อย่างเช่น การเล่นเกม ต่อบล็อก ทายปัญหา ซึ่งการเล่นเกม จะฝึกให้เด็กสังเกต รู้จักหาเหตุผล รู้จักเปรียบเทียบ และมีความละเอียดถี่ถ้วน พร้อมทั้งรู้จักนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเกมการศึกษาเป็นของเล่นที่ช่วยให้ผู้เล่น เป็นผู้ที่มีความสังเกตดี ช่วยให้มองเห็นสิ่งที่ควรจะได้เห็น ได้ฟังหรือคิดอย่างรวดเร็ว เกมการศึกษาจะต่างจากเกมการเล่นอย่างอื่น เช่น การเล่นตุ๊กตา การเล่นสนาม หรือการเล่นเกมการพละศึกษาโดยตรงที่ว่า แต่ละจุดจะมีวิธีการเล่นโดยเฉพาะ ผู้เล่นสามารถตรวจสอบการเล่นว่าถูกต้องหรือไม่ หรือไม่ได้ด้วยตัวเอง เกมการศึกษามีหลายประการก็คือ เกมจับคู่ เกมภาพตัดต่อ เกมวางภาพต่อปลายหรือว่าโดมิโน เกมเรียงลำดับ เกมจัดหมวดหมู่ เกมหาความสัมพันธ์ระหว่างภาพกับสัญลักษณ์ เกมหาภาพที่มีความสำคัญตามลำดับที่กำหนด เกมการสังเกตรายละเอียดของภาพหรือเรียกว่าลอตโต้ เกมหาความสัมพันธ์แบบอุปมาอุปไมย เกมพื้นฐานการบวก เกมจับคู่ตารางสัมพันธ์สำหรับเรียงลำดับนั้น เป็นเกมที่ช่วยในการฝึกทักษะการจำแนก การคาดคะเน เกมประเภทนี้เป็นภาพ ก็จะเป็นภาพหรือสิ่งของเรื่องราว เหตุการณ์ ขนาด รูปร่าง หรือสี ตั้งแต่ 3 ภาพขึ้นไป ยากง่ายตามความสามารถของเด็ก เด็กจะช่วยส่งเสริมให้เด็กได้ใช้ความคิด โดยการใช้กิจกรรมเพื่อให้เด็กเกิดความสนุกสนาน ในขณะที่เด็กกำลังเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีศักยภาพทางความคิด และมีการใช้เหตุผลในการคิดและการตัดสินใจ ซึ่งกระบวนการสังเกต การคิดหาเหตุผลจากเหตุการณ์ต่างๆ โดยอาศัยข้อเท็จจริงนำมาใช้ในการหาข้อสรุป รวมทั้งให้เด็กนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข เกมการศึกษาเป็นกิจกรรมที่สอนชนิดหนึ่งที่สนับสนุนทฤษฎีการเรียนรู้ของเด็ก คือจัดให้เด็กได้เรียนรู้ จากการเล่นที่เป็นรูปธรรม เกมการศึกษาจึงเป็นกิจกรรมการเล่นที่ช่วยฝึกทักษะการคิดในด้านต่างๆ อันเป็นพื้นฐานในการเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งมุ่งหวังให้เด็กได้ใช้ทักษะการคิดในการสังเกต การคิดวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบ การแก้ปัญหาโดยใช้เวลาที่น้อยที่สุด นอกจากนี้ยังช่วยฝึกการแก้ปัญหา การคิดหาเหตุผล การสังเกตเปรียบเทียบ การจำแนก การจัดหมวดหมู่ อันเป็นทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ จากความเป็นมาและความสำคัญในปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงมีความสนใจในการที่จะพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษาชุดสนุกรู้ สนุกคิดกับคณิตศาสตร์รอบตัวของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 โรงเรียนเทศบาล 1 วัดแก่นเหล็ก รัตนอนุสรณ์ สังกัดเทศบาลเมืองเพชรบุรี ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เป็นการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนในระดับชั้นประถมวัยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ